เอาครับมาดูคู่ที่7นะฮะ เป็นคู่ระหว่างไทเฮา พบกับนิธิไทเฮาอยู่ในชุดสีชมพูดำนะฮะ นิธิอยู่ในชุดสีกรมท่า บุกจากซ้ายไปขวานะฮะ สำหรับการแข่งขัน G4 Cup ในรุ่นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุวันนี้นะฮะ โอ้โห ขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วครับไทเฮา1-0เรามีทีมเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด6ทีม แบ่งเป็น2กลุ่ม2จังหวะนะครับ2จังหวะ ในการเปิดบอลแล้วก็ลูกตั้งเตะกติกาของเราคือต้องเป็นลูก2จังหวะนะฮะ2ใน6ทีม ที่จะเป็น คู่ชิงชนะเลิศถ้วย G4 Cup ในวันนี้นะฮะ เราจะ นับคะแนนหลังจากทุกๆทีม แข่งครบทีมละ3แมตช์นะฮะ เมื่อครบ3แมตช์2ทีมไหนที่มีแต้มสูงสุด เราจะ จัดเป็นการแข่งขันชิงถ้วยกัน1คู่เป็นคู่ที่10นะฮะ วันนี้มาคอยลุ้นกันนะครับว่า ทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ G4 Cup ถ้วยประจำเดือนธันวาคมปี 2559 ใบนี้กันนะฮะ ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของนิธิ ลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ ลูกนี้ เอาละครับ ไทเฮาบุกต่อ ลูกนี้ ไปแล้วครับ กระชากไปแล้วครับหลุดไปแล้วส่งว่างครับลูกนี้ เกือบเป็นประตูที่2ครับลูกนี้ ทำชิ่งกันสวยงาม ครับความผิดพลาดของนิธิ หลุดไปแล้ว เกือบไปแล้วครับพี่เล็ก ส่งพลาดนะครับ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับนิธิ เป็นลูกทุ่มของนิธินะครับ นี้ไม่ทันครับนิธิยังได้ทุ่มอยู่ โอ้โหลูกนี้ ผ่านไปหน้าประตูไม่มีใครนะฮะ น่าเสียดายครับลูกนี้ ไม่ผ่านครับไทเฮาดักไว้ได้ ไปแล้วครับ ลูกนี้ ไม่เข้ากรอบครับยังเป็น1-0นะครับไทเฮานำนิธิอยู่
เราดูทีมนี้ ล้มสิล้มสิจานเปล่าดิ โอ้
ลูกนี้ได้ส่องครับโอ้โห เลย super save ครับลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟไว้สวยครับ ตายแล้วครับ ยังไม่พ้นครับยังไม่พ้น ลูกนี้ ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของนิธินะครับ แฮนด์บอลครับลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะ โดนสวนกลับมาลูกนี้ยังเซฟไม่ได้ ยังเป็นลูกเตะมุมของนิธิครับ ยังเป็นลูกเตะมุมครั้งที่3โอ้โหลูกนี้ อาศัยจังหวะเผลอของผู้รักษาประตูนะฮะ ลูกนี้สวนกลับ สวยงามครับ เป็นจังหวะที่แบบ เหลือบมองเห็นแล้วก็ ทำได้สวยงามนะครับสำหรับไทเฮาลูกนี้นะฮะ ไม่คิดว่าจะยิงสวนกลับมานะผู้รักษาประตูออกมาไกลนะเป็น2-0ครับ ไทเฮาขึ้นนำ ความคิดที่เยี่ยมยอดมากครับลูกเมื่อสักครู่นี้ สวยจังหวะได้สวยงาม หลุดไปอีกแล้วครับ ผู้รักษาประตูออกมาตัดไว้ก่อน โอ้ยลูกนี้บอลโดนหน้าพี่เล็กเลยนะฮะ ยังลุกมาไหวครับสุดยอดเลย
อย่ามูเล่น
เอาครับ เวลาเหลือประมาณ30วินาทีกว่าๆนะฮะ ลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ สกอร์ 2-0 นะครับไทเฮาขึ้นนำนิธิไปแล้ว10 วินาทีสุดท้าย หมดเวลาการแข่งขันนะครับคู่ระหว่างไทเฮากับนิธินะครับไทเฮาเอาชนะไป2-0
พอดีเป๊ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูครับผล การ แข่งขัน ในคู่ที่ 8 จะเป็นยังไงนะฮะ อีก2คู่เราก็จะได้คู่ชิงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวมา ดูคู่ต่อไปครับ เป็นคู่ระหว่างสุทธิพรกับสันติสุข